สวัสดีค่ะ แอมนะคะจาก swedish for thai dot com นี่ค่ะวันนี้นี่ค่ะแอมจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับรวมสรุปนะคะ รถ moped ค่ะ หรือว่ารถรถสกูตเตอร์บ้านเรานะคะ รถ moped นะคะบ้านเรานะคะ มีน้องค่ะที่เป็นแฟนเพจจากทาง Swedish for Thai นะคะ บอกว่าพี่แอมรบกวนสรุปให้หน่อยนะคะก็แอมก็สรุปได้เท่าที่แอมสามารถนะคะ ก็คืออาจจะจะอธิบายจากหนังสือนะคะ ตอนนี้เป็นตอนแรกค่ะ เป็นตอนที่ชื่อว่า Grundläggande begrepp och definitioner นะคะ วิดีโอตัวนี้นะคะใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะคะ for educational purposes only นะคะ ไม่ใช้ในการค้าหรือว่าในการหารายได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ เขาบอกว่าแอมสรุปเลยนะคะจากตอนที่หนึ่งนะคะว่าการที่เราจะทำใบขับขี่ รถยนต์ไม่ใช่สิ ไม่ใช่รถยนต์เขาเรียกรถมอเตอร์ไซค์ moped นะคะ ก่อนอื่นต้องเลยต้องรู้เลยนะคะว่า รถ moped นะคะ แบ่งเป็นสองชนิดนะคะก็คือ E U moped นะคะ แล้วก็ moped class ทูนะคะซึ่ง moped class ทูนะคะ trettio mopeder ก็คือตัวของเขาเรียกอะไรแรงขับขี่บ้านเราเรียก ซี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ที่ สามสิบ mopeder นะคะซึ่งจะรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะสิ่งที่ต้องมีก็คือรถ moped ทุกคันก็จะต้องมี en skylt som talar om mopeden är godkänd enligt E U-direktiv ก็คือ ต้องมีป้ายที่เป็น skylt นะคะ ป้ายบอกว่าอันนี้นะได้รับการยอมรับในภายใน อี ยู นะคะ ในกลุ่มประเทศ อี ยู นี่ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเขายังบอกว่า det inte finns något krav på att registreringsbevis ska medföra under färd นั่นหมายความว่าถ้าเวลาเราขับรถเอ่อรถจักรยานยนต์ moped นี่ค่ะออกไปข้างนอกนะคะไม่มี krav ก็คือตัวที่จะต้องบอกว่าต้องถือใบจดทะเบียนรถคันนี้ไปด้วยนี่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่จำเป็นต้องมีนะคะ under färd คือตอนที่เรากำลังขับขี่อยู่นะคะ เขาบอกว่า fordonet inte är skattpliktigt แปลว่ารถเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีไม่เหมือนกับรถยนต์ที่จะต้องไปจ่ายภาษีประจำปีนะคะถ้าขับรถ moped ไม่ต้องเสียภาษีนะคะดังนั้นเนี่ย ตัวของ moped ก็คือไม่ต้องเสียภาษี mopedbil หรือ traktor ก็คือรถแทรกเตอร์เช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะ Polisen kan vid brister på fordon skriva ur körförbud och föreläggande om kontrollbesiktning ค่ะเขาบอกว่าแต่ว่านะคะตำรวจสามารถที่จะถ้าตำรวจเห็นว่าอ้าว moped เธอมันไม่มันไม่มันไม่โอเคนี่นะคะเขาก็สามารถที่จะ ออกใบสั่งให้เราว่ารถ moped คันนี้ห้ามขับนะคะเขาบอกว่า fordonslag två kap ก็คือให้ไปอ่านที่ตามกฎหมายคือการจราจรนะคะบทที่สองนะคะ Besiktning av fordon görs på Svensk Bilprovning eller en auktoriserad verkstad เวลาที่เราจะเอารถ Moped ไปตรวจสภาพประจำปี เราต้องเอาไปตรวจที่ Svenska Bilprovning ที่เป็นของรัฐ หรือว่าเป็นบริษัทที่เป็น privat คือบริษัทส่วนตัวที่เขาเปิดในการที่จะ ตรวจสภาพรถก็ได้นะคะ แล้วเขาบอกว่า E U moped ska lämna in för kontrollbesiktning efter återställande till original utfärda เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีการไปดัดแปลงรถ moped เนี่ย ก็จำเป็นต้องเอาไปให้เขาเช็คสภาพอะค่ะ ให้ที่ที่เขาเช็คสภาพด้วยนะว่า โอเคเอไปเปลี่ยนอะไรมาบ้างมันถูกกฎหมายไหมอะไรยังไงนะคะ ก็นี่เป็นส่วนแรกนะคะของ Lättläst ของ Avsnitt A นะจ๊ะ ต่อมาค่ะก็จะมีนอกจากนั้นนะคะเขาบอกว่า Besiktning av fordon görs på svenska bil อันนี้พูดไปแล้ว E U moped ska lämna in för kontrollbesiktning efter återställa อันนี้ก็ ก็พูดไปแล้วนะคะ ทีนี้ข้อต่อมาค่ะ E U moped ska ha en lagstadgad hastighet av högst fyrtiofem kilometer per timmen รถจักรยานยนต์ moped ที่เป็น อี ยู นะคะ จะต้องขับได้นะคะสูงสุด สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะขับได้มากกว่านั้นห้ามนะคะ Utbildning till A M körkort ska ske på tvåhjuling moped A M körkort ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นอ่อ körkort อีกประเภทหนึ่งนะคะ แล้วก็จะต้อง ske ก็คือจะต้องทำนะคะ Utbildning ก็คือจะต้องมีการไปเรียนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ ใน tvåhjuling moped นะคะ V V F S นี่ก็คือเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ต่อมาเขาบอกว่า Det vid färd på moped i trafiken krävs en godkänd hjälm ก็คือเวลาที่จะออกไปขับเนี่ยต้องใส่หมวกกันน็อกที่ได้รับการรับรองนะคะ eller huvudskydd นะคะในกรณีที่เด็กนั่งไปด้วยแล้วเด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีก็จะต้องมี ที่ป้องกันศีรษะการกระแทกก็คือหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Det är inte, det är inte tillämpligt att köpa en begagnad hjälm ไม่ควรค่ะที่จะซื้อหมวกหมวกกันน็อกมือสองนะคะเพราะว่าอะไร eftersom den inte kan passa formen efter barnet huvudet så som en ny hjälm gör เพราะว่าเวลาหมวกกันน็อกอะถ้ามันเก่าแล้วมันจะไม่ได้มันจะไม่มันจะไม่ติดหัวเรา มันจะไม่พอดีหัวเรา เพราะว่ามันเป็นหัวคนอื่นใส่มาก่อนนึกออกปะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาจะซื้อเอ่อหมวกกันน็อกให้ลูกให้หลานเนี่ยให้ซื้ออันใหม่เลยนะคะ Man inte får sätta på vilka klistermärken man vill eller måla om hjälmen som man vill. หมวกกันน็อกเขาก็ไม่ให้ไปติดสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะคะ ไม่ใช่หมวกกันน็อกที่เป็นหมวกกันน็อกของเวลาเราขี่ปั่นจักรยานมันอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเป็นหมวกกันน็อก moped เนี่ย moped เนี่ยไม่ให้ติดสติ๊กเกอร์หรือว่าไม่ให้ไป måla นะคะ Kan förelda plasten i hjälmen och göra den mindre hållbar ก็คือว่าเวลาถ้าสมมติเรานึกภาพเราไปทาสีเราไปอะไรอย่างเงี้ยไอตัวของหมวกกันน็อกที่มันถูกต้องตามมาตรฐานมันอาจจะทำให้คุณภาพมันเสื่อมลงหรือว่ามันไม่ hållbar ก็คือมันไม่สามารถที่จะคงอยู่คงทนอย่างที่มันควรได้นะคะ เขาบอกว่า trafikförsäkring är en obligatorisk ในการที่จะออกไปขับ moped นะคะ จะต้องมีประกันค่ะของ moped นะคะ Övrig försäkring är tillägg ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยรถทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า trafikförsäkring นะคะซึ่งรถทุกคันในประเทศนี้ต้องมีแม้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นรถ moped หรือว่ารถยนต์นะคะดังนั้นเนี่ยต้องมีส่วนถ้าจะมี ประกันอย่างอื่นเข้ามานั้นคือแล้วแต่แต่ว่ายานพาหนะทุกอย่างนะคะในสวีเดนเนี่ยต้องมี trafikförsäkring นะคะที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่จักรยานปั่นอย่างนั้นนะนะแต่หมายถึงว่าออกไปขับถนนใหญ่ไปอะไรเงี้ยต้องมี trafikförsäkring นะคะ แล้วเขาบอกว่า i registreringsbevis eller typ เอ่อ eller typ typintyg นะคะก็คือว่าตัวที่เป็นใบจดทะเบียนนะคะ Du ser om fordonet är byggt för passagerare เขาบอกว่าให้ดูนะว่ารถ moped ที่คุณซื้อมาเนี่ยมันอนุญาตให้มีผู้โดยสารไหมให้มีคนซ้อนไหมนี่คะมันสร้างมาเพื่อที่จะให้คนนั่งซ้อนไหมหรือว่าให้ขี่ได้คนเดียวนี่คะ Cyklande och mopedförare ska färdas efter varann när det kan ske utan fara för trafiken får de färdas i bred นี่คะปกติแล้วเนี่ย Cyklande ก็คือคนที่ปั่นจักรยานนะคะกับ mopedförare คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ moped เนี่ยนะคะ ska färdas efter varann ก็คือต้องปั่นหรือว่าถ้าจักรยานปั่นข้างหน้า moped ก็ต้องปั่นข้างหลังไม่ใช่ปั่นข้างหลังสิก็ต้องขับไปข้างหลังนี่ค่ะแต่ว่า när det kan ske utan fara för trafiken får det färdas i bred ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเห็นแล้วว่าถนนมันไม่มีรถมาก็คือขับข้างกันก็ได้แต่ปกติแล้วมันต้องขับตามหลังกันนะนึกภาพ ถนนใหญ่นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ให้ขับข้างกันเพราะว่ามันจะไปเบียดรถยนต์ที่เขาเลนของเขารถยนต์นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าไม่เกิดอันตรายขับปั่นได้ขับข้างกันได้แต่ถ้าเกิดเอ่อแต่ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะโดยปกติแล้วเขาให้ปั่นต่อๆกันมานะคะ Cyklande och mopedförare ska hålla minst en hand på styret ก็คือว่า เวลาขับน่ะ ห้ามปล่อยมือพูดง่ายๆเถอะอย่างน้อยต้องมีหนึ่งมือในการจับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถจักรยานนะคะ Mopedförare ska hålla båda fötterna på pedalerna efter fotstöden ก็คือว่าเท้าของคนที่ขับ moped นะจะต้องอยู่ที่วางเท้ามันอะไม่ใช่ว่ายกบอกว่าโหยากกะกันเอายกขาปัดอะไรนะยกขาขับ moped อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้นะคะต้องเอาวางไว้ที่ที่มันที่วางเท้าที่เขามีให้นะคะ På cykel eller med moped får inte samtidigt färdas flera personer än cykeln eller mopeden är byggd för ไม่นี้ไม่เหมือนเมืองไทยก็คือว่าในกรณีที่เขาบอกว่ารถ moped ของคุณซ้อนได้หนึ่งคนนะคะก็ซ้อนได้แค่หนึ่งคนกระดาษมันบอกมาว่าซ้อนได้หนึ่งคนนะคะเมืองไทยนะคะซ้อนหนึ่งนะคะมีที่นั่งหนึ่งแต่ซ้อนสี่ห้ามห้ามที่สวีเดนห้ามนะคะเขาบอกว่าซ้อนได้กี่คนก็เท่านั้นคนนะคะ Man inte får transportera gods som är så tungt eller stort än cykeln eller mopeden inte kan man Över นะคะก็คือว่าห้ามที่จะเอาของเอาอะไรเนี่ยไปใส่ รถ moped หรือว่ารถจักรยานจนที่เราไม่สามารถ styra เราบังคับมันไม่ได้นึกภาพถ้าเรามีอะไรที่มันหนักเกินไปเวลาเราจะเลี้ยวอะไรมันลำบากดังนั้นห้ามนะคะ Säkert alltså att man ska inte trafikhindra ก็คือว่า ถ้าสมมติของที่เราขนมามันใหญ่มากคุณไม่สามารถที่จะใช้ขนเอา moped ไปขนทีวีห้าสิบนิ้วแล้วมันไปกางออกนึกออกไหมห้าสิบนิ้วมันก็ใหญ่นะคะแล้วคุณไม่สามารถที่จะไปวางไว้บน moped เพราะว่ามันทำให้เกิด fara เกิดอันตรายต่อรถคันอื่นหรือว่าคนถนนหรือว่าผู้ที่ใช้รถใช้ถนนคนอื่นคุณห้ามนะคะนี่คือ grundläggande ส่วนแรกนะคะต่อมาค่ะเขาบอกว่า När du färdas på väg, färdas på väg med cykel eller moped får du inte låta cykeln eller mopeden dra till eller skjutas av någon annat fordon. ในกรณีที่คุณขับอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ให้ไปลากรถ moped เรากับรถคันอื่นอะนะคะในกรณีที่ถ้าถ้าคุณอยากที่จะสมมุติว่ารถรถ moped เราพังใช่ไหมเขาไม่ให้เอารถมาลากก็คือต้องไปเอา släpkärra หรือว่าเอาที่ขนน่ะมาขนรถนะคะ Du får inte heller dra eller skjutsa på någon annan vägtrafikant eller föra någon annan fordon vid sidan นะคะก็คือเหมือนกันว่าถ้ารถเสียมันไม่เหมือนรถยนต์เนี่ยคือมันลากกันได้นึกออกปะแต่ว่าถ้าเป็นเอ่อ moped เนี่ยมันลากเขาไม่ให้ลากอ่ะเขาให้เอาไอ้ที่ขนมาแล้วก็เอาไอ้ moped ใส่ที่ขนแล้วถึงจะเอาไปลากไปอะไรอย่างนี้นะห้ามลากโดยแบบว่า เดี่ยวๆอะค่ะห้ามอย่างนั้นนะคะ Den som färdas med motorcykel, moped eller A T V moped ska använda skyddshjälm ก็คือคนที่ เอ่อก็คือนี้ทั่วไปก็คือต้องใช้หมวกกันน็อกในการป้องกันไม่ว่าจะขับทาง A T V หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะคะหรือว่า moped นะคะ Mopedhjälm behöver inte användas av passagerare som inte fyllt sju år เขาบอกว่า หมวกกันน็อกของ moped เนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้เอ่อ passagerare ก็คือคนซ้อน som inte fyllt sju år ไม่ต้องใส่นะคะ behöver inte använda ไม่ต้องใช้อะค่ะคนที่โดยสารไปด้วยเนี่ยที่ยังไม่อายุเจ็ดขวบเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ mopedhjälm แต่ให้ใช้หมวกกันน็อกอะไรก็ตามที่มัน lämpligt ที่มันเหมาะสมนะคะที่สามารถที่จะ huvudskydd ก็คือป้องกันการกระแทกของศีรษะได้นะคะ Då barnen nacke inte orkar bära en tung hjälm เพราะว่าไอ้ ข้ออะไรสิ่งที่เขาบอกว่าไม่ต้องมีก็เพราะว่าคอของเด็กที่ต่ำกว่าเจ็ด เจ็ดขวบอะค่ะเขาไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักไอตัวของ หมวกกันน็อกที่มันหนักๆมากได้นะคะดังนั้นเนี่ยให้ใช้หมวกกันน็อกจักรยานนะคะไม่ใช่หมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์นะเพราะว่าหมวกกันน็อกมันมีหลายประเภทนะคะ โอเคค่ะหมดแล้วค่ะนี่คือ Avsnitt A นะคะก็คือส่วนแรกนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวแอมจะเอ่อถ้าพอแอมมีเวลาเหลือนะคะแอมจะมาต่อกับวิดีโอชุดต่อไปนะคะวันนี้แอมไปแล้วค่ะกับ Swedish for Thai นะคะแล้วก็บทสรุป Avsnitt A ของเอ่อ รถนะคะ Theory นะคะของรถ moped ค่ะสวัสดีค่ะ